วันนี้ช่วงเช้านายพลากร สุวรรณรัตน์ องคมนตรีในฐานะประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือ เดินทางไปติดตามการดำเนินโครงการขุดลอกบึงระหารน้ำใส คลองบางช้าง ฝั่งขวา ตำบลนากลาง อำเภอโกรกพระ จังหวัดนครสวรรค์ เป็นหนึ่งในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรซึ่งดำเนินโครงการในปี 2523 ช่วงเวลาที่ผ่านมาทำให้บึงระหารน้ำใสคลองบางช้างตื้นเขินจากตะกอนดินและผักตบชวาไม่สามารถกักเก็บน้ำไว้ใช้ทำให้ไม่เพียงพอต่อการทำการเกษตรตลอดทั้งปี ในปี 2564 สำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือกปร.ได้สนับสนุนงบประมาณให้กรมชลประทานดำเนินการก่อสร้างอาคารบังคับน้ำพร้อมขุดลอกบึงระหารน้ำใสเพื่อพัฒนาระบบการจัดการน้ำและเพิ่มพื้นที่ในการกักเก็บน้ำให้มากยิ่งขึ้นปัจจุบันดำเนินการอยู่ในระยะที่ 2 เมื่อแล้วเสร็จจะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนแก่ราษฎรให้มีน้ำใช้เพียงพอสำหรับทำการเกษตรครอบคลุมพื้นที่ตำบลนากลางตำบล บางประมุงและในพื้นที่ใกล้เคียงอีกจำนวนรวม 8,500 ไร่ ช่วงบ่ายองคมนตรีพร้อมด้วยนางสุพรตรีนรินทร์เลขาธิการสำนักงานกปร.และคณะเดินทางไปยังสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าพร้อมระบบส่งน้ำบ้านสามขา 2 อันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอเมืองพิจิตรจังหวัดพิจิตรซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รับไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อวันที่ 30 มิถุนายน 2554 เพื่อช่วยเหลือราษฎรตำบลขมังและตำบลบ้านบุ่งอำเภอเมืองพิจิตรซึ่งขาดแคลนน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคและทำการเกษตรต่อมาในปี 2558 กรมชลประทานสนองพระราชดำริดำเนินการก่อสร้างสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าพร้อมระบบส่งน้ำโดยติดตั้งเครื่องสูบน้ำและแพตั้งเครื่องสูบน้ำท่อส่งน้ำความยาว 5,280 เมตรระบบส่งน้ำพร้อมอาคารประกอบระบบไฟฟ้าแรงต่ำจากหม้อแปลงลงแพเหล็กและขยายเขตระบบไฟฟ้าแรงสูงแล้วเสร็จในปีเดียวกันและได้ถ่ายโอนภารกิจให้องค์การบริหารส่วนตำบลขมังเป็นผู้ดูแลรับผิดชอบปัจจุบันสามารถส่งน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคและส่งน้ำสนับสนุนพื้นที่การเกษตรแก่ราษฎรบ้านสามขาหมู่ 8 ตำบลขมังและหมู่บ้านใกล้เคียงรวมจำนวน 1,884 ไร่ส่งผลให้ราษฎรมีคุณภาพชีวิตที่ดีมีผลผลิตและรายได้ต่อปีเพิ่มขึ้น